ขนมถาดแรกมีหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ชิ้น ขนมถาดที่สองมีหนึ่งร้อยแปดชิ้น ขนมถาดที่สามมีเจ็ดสิบสองชิ้น จัดขนมใส่ขวดโหล ให้ขวดโหลแต่ละใบมีขนมขนาดเท่าๆกัน โดยไม่ให้ขนมแต่ละชนิดปนกัน และไม่มีขนมเหลือในถาดทุกใบ ขวดโหลแต่ละใบมีขนมมากที่สุดกี่ชิ้น ให้ขวดโหลแต่ละใบมีขนมเท่าๆกัน ถ้าหยิบขนมสิบสองชิ้นจากถาดที่หนึ่ง จะต้องหยิบสิบสองชิ้นจากถาดที่สอง และจะต้องหยิบสิบสองชิ้นจากถาดที่สาม ไม่มีขนมเหลือในถาดทุกใบ แสดงว่าสิบสองจะต้องหารหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ลงตัว เพื่อไม่ให้มีขนมเหลือในถาดใบที่หนึ่ง สิบสองจะต้องหารหนึ่งร้อยแปดลงตัว เพื่อไม่ให้มีขนมเหลือในถาดใบที่สอง และสิบสองจะต้องหารเจ็ดสิบสองลงตัว เพื่อไม่ให้มีขนมเหลือในถาดใบที่สาม ต้องการให้ขวดโหลแต่ละใบมีขนมมากที่สุด สิบสองชิ้นยังไม่ใช่จำนวนขนมที่มากที่สุด สมมติว่าเราเพิ่มขนมให้มากที่สุด จำนวนขนมที่มากที่สุดในขวดโหลแต่ละใบคือ x ชิ้น x ชิ้นจะต้องสอดคล้องตามเงื่อนไขที่โจทย์ระบุมา คือเมื่อจัดแล้วจะต้องไม่มีขนมเหลือในถาดใบที่หนึ่ง นั่นแสดงว่า x จะต้องหารหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ลงตัว x จะต้องหารหนึ่งร้อยแปดลงตัว x จะต้องหารเจ็ดสิบสองลงตัว x คือตัวเลขที่มากที่สุดที่หารหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยแปด และเจ็ดสิบสองลงตัว ความหมายตามนี้ x คือหอรมอของหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยแปด และเจ็ดสิบสอง หาหอรมอของหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยแปด และเจ็ดสิบสอง นำหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยแปด และเจ็ดสิบสองมาตั้ง หาตัวเลขที่หารเลขสามจำนวนนี้ลงตัว เลขสามจำนวนนี้เป็นเลขคู่ เลขคู่ทุกจำนวนสามารถหารด้วยสองลงตัว นำสองมาหารหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ได้ผลหารคือเจ็ดสิบสอง นำสองไปหารหนึ่งร้อยแปดได้ผลหารคือห้าสิบสี่ นำสองไปหารเจ็ดสิบสองได้ผลหารคือสามสิบหก เจ็ดสิบสอง ห้าสิบสี่ สามสิบหกยังคงเป็นเลขคู่ ดังนั้นหารด้วยสองลงตัว สองหารเจ็ดสิบสองได้สามสิบหก สองหารห้าสิบสี่ได้ยี่สิบเจ็ด สองหารสามสิบหกได้สิบแปด หาตัวเลขที่หารสามสิบหก ยี่สิบเจ็ดและสิบแปดลงตัว คือ สาม สามหารสามสิบหกได้สิบสอง สามหารยี่สิบเจ็ดได้เก้า สามหารสิบแปดได้หก หาตัวเลขที่หารสิบสอง เก้าและหกลงตัวคือสาม สามหารสิบสองได้สี่ สามหารเก้าได้สาม สามหารหก ได้สอง หาตัวเลขที่หารสี่ สามและสองลงตัว ถ้าใช้สองหารสองจะหารสี่ลงตัวหารสองลงตัวแต่หารสามไม่ลงตัว ไม่มีตัวเลขที่หารสามตัวนี้ลงตัว เพราะฉะนั้นขั้นตอนการหาหรมจบแค่นี้ หรมเท่ากับผลคูณของตัวเลขที่นำมาหารทุกตัวคูณกันคือ สอง คูณสอง คูณสาม คูณสาม จะได้สามสิบหก ขวดโหลแต่ละใบจะมีขนมมากที่สุดสามสิบหกชิ้น คำตอบคือตัวเลือกที่สี่